สิ่งที่เราต้อง concern ก็จะมีเรื่องของจริยธรรมแล้วก็กฎหมายถูกไหมครับนะฮะจริยธรรมเกิดก่อนกฎหมาย กฎหมายลอกมาจากจริยธรรม ถามว่าข้อแตกต่างของกฎหมายแล้วก็จริยธรรมคืออะไรนะฮะจริยธรรมคือถ้าเราทำไม่ถูกทำผิด เราก็แค่รู้สึกว่าเราไม่สบายใจ รู้สึกเราไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มก้อนจากสมาคม จาก community จากสังคมที่เราอยู่นะฮะแต่ปัจจุบันจริยธรรมมันเอาความประพฤติมนุษย์ไม่อยู่ครับ สิ่งที่มันมีมาตรฐานต่ำลงไปกว่าจริยธรรม ที่จะมาควบคุมความประพฤติของมนุษย์ก็คือกฎหมาย ต่างกันยังไงครับ ไม่ใช่แค่รู้สึกบาปนะครับ กฎหมายทำผิดลงโทษเลยครับจำคุกปรับนะฮะนะดังนั้นกฎหมายกับจริยธรรมในฐานะสื่อสารมวลชนต้องไปด้วยกันนะต้องไปด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกก่อนนะฮะตัวแรกก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ผมพูดตอนแรกนะครับว่าอีตัวเสรีภาพของเราเนี่ยเราอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับอะไร ที่รับรองสิทธิเสรีภาพให้กับเรา นั่นก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตรา 34 ครับ บอกว่าบุคคลนะครับย่อมมีเสรีภาพนะฮะในการแสดงความเห็น การคิดการพูดการอ่านการเขียน หรือการสื่อสารด้วยวิธีการอื่นใด ย่อมทำได้ ย่อมทำได้หมายความว่ารัฐบาลเองนะครับไม่มีสิทธิ์จะมาจำกัดสิทธิ์ตัวนี้ของพวกเรา freedom ทุกคนต้องการ แต่มันไม่มี freedom ไหนที่ไม่มีขอบเขต อันนี้พูดแล้วพูดอีก มันต้องมี freedom with responsibility นะครับคำว่า freedom with responsibility คือเราต้องมีความรับผิดชอบในการนำเสนอข่าว ไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบต่อแหล่งข่าว รับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อวิชาชีพ แล้วอะไรเป็นตัว weight มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เราจะนำเสนอข่าวเนี้ยอะไรที่บอกว่าคือความรับผิดชอบที่เราจะนำเสนอได้นะครับคำเดียวครับทุกท่านคือคำนี้คำว่าประโยชน์สาธารณะ หรือ public interest Public interest คือนำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยประชาชนหรือผู้เสพข่าว คนที่ดูเราสังคมได้อะไรครับสังคมได้อะไร ถ้านำเสนอไปปุ๊บมันก่อแต่จะเกิดให้เกิดความแตกแยกนะครับก่อให้เกิดผิดศีลธรรมดีของประชาชน หรือแม้กระทั่งว่าไปละเมิดสิทธิส่วนตัวคนอื่น อันนี้มันย่อมไม่ใช่ความรับผิดชอบต่อสังคมนะดังนั้นคำว่า public interest คือนะฮะสังคมได้อะไรจากสิ่งที่เรานำเสนอออกไป ทีนี้กฎหมายเมื่อเราประกอบกิจการนะฮะวิทยุโทรทัศน์ เราสามารถที่จะประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ได้หมดครับทุกท่านครับ ยื่นใบอนุญาตไปที่กสทชนะฮะถ้าได้รับการ approve อนุมัติ แล้วก็ประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ได้หมดเลย แต่ตัวคอนเทนต์เราก็ต้องโดนเขานะครับดูแลอยู่เหมือนเดิม ตามมาตรา 37 ครับสำคัญ พรบการประกอบวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ปี 51 คอนเทนต์ของรายการต้องไม่มีลักษณะดังต่อไปนี้ คือถ้าเจอนะครับ ถ้ามีคนดูโทรเข้าไปร้องเรียนกสทชปุ๊บอ่ะกสทชจะให้โอกาสช่องก่อน คุณเซ็นเซอร์ชิพตัวเองก่อน แก้ได้แก้ ตัดได้ตัดนะครับ ถ้าไม่ยอมทำอะไร กสทชก้าวเข้าไปที่สถานีแน่นอนครับ โทษก็มีตั้งแต่พักใบอนุญาต เพิกถอนใบอนุญาตครับนะนี่คือมาตรา 37 นะครับ มาตรา 37 นะฮะอ่ะ ลักษณะของเนื้อหาที่มันไม่ควรจะมีในรายการโทรทัศน์นะวิทยุก็อย่างเช่น กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงนะครับ ผิดศีลธรรมอันดีของประชาชน กระทบกระเทือนนะครับนะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะฮะเข้าลักษณะลามกอนาจารหรือนะครับก่อให้เกิดความเสื่อมทรามต่อทางด้านจิตใจหรือสุขภาพของประชาชน โดยสรุปเรามีเสรีภาพจริงตามมาตรา 34 แห่งรัฐธรรมนูญ แต่มันก็จะมีกฎหมายยิบย่อยลงไปอีกครับทุกท่านว่าเราไม่ใช่จะใช้เสรีภาพได้เต็ม steam ทุกเรื่อง มันจะมีกฎหมายจำกัดควบคุมเสรีภาพของเราอยู่พอสมควร เราต้องระวังมาก ๆ ในการนำเสนอข่าวในการนำเสนอข้อมูลนะที่มันอยู่ในฐานะของสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งต้องระวังในการสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหา ในโลกออนไลน์ของเราคือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับทุกท่านครับ ลิขสิทธิ์เป็นสมาชิกหนึ่งคนของบ้านหลังใหญ่ ที่ชื่อว่าทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property ครับ ทรัพย์สินทางปัญญามีลูกอยู่หลายคน คนโตชื่อลิขสิทธิ์ คนถัดไปชื่อเครื่องหมายการค้า สิทธิบัตรนะครับ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับ แต่เราอย่าไปเหมารวมหรือ stereotype ว่าทุกอย่างคือลิขสิทธิ์ไม่ใช่นะฮะ แต่ละอันมันสามารถแบ่งแยกได้ว่าอันนี้คือลิขสิทธิ์ อันนี้สิทธิบัตร อันนี้คือเครื่องหมายการค้า อย่าเหมารวมว่าทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์ กฎหมายแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ที่มันเกี่ยวกับวิชาชีพสื่อนะฮะก็คือลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นะต้องมีลักษณะนะครับดังต่อไปนี้นะฮะดังต่อไปนี้ 1ต้องเป็นงานสร้างสรรค์นะครับ ต้องเป็นงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากความคิดออกมาเป็นรูปร่างเขาเรียกว่าต้อง expression of idea ออกมา อันถัดไปเป็นงานที่ไม่ได้ผิดกฎหมายฮะ แม้มันจะเป็นงานใหม่ แม้มันจะเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะเราทำเป็นคนแรกก็จริง แต่ว่ามันเป็นงานที่ผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมดีของประชาชน และตัวถัดไปลักษณะของลิขสิทธิ์นะครับ เกิดจากความมานะพยายามวิริยะอุตสาหะในการสร้างสรรค์งาน ถ้าเราเอาของคนอื่นมาทำซ้ำเราได้ลิขสิทธิ์ไหมได้ครับ แต่เราต้องขออนุญาตเขาก่อน ที่สำคัญอย่าพูดว่าจดลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดนะครับ ทุกท่าน ลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับ เอาแล้วจะได้การคุ้มครองยังไง คุ้มครองทันทีเมื่อสร้างสรรค์งานเสร็จ แต่สิ่งที่จดมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ มันคือเครื่องหมายการค้า มันคือสิทธิบัตรอันนี้ต้องจด แต่ถือลิขสิทธิ์ไปกรมทรัพย์สินทางปัญญามาทำอะไรอะจดลิขสิทธิ์ไม่มีนะครับ เขาไม่มีเลขทะเบียนให้คุณนะลิขสิทธิ์มันไม่เหมือนสิทธิบัตรนะฮะและต้องเป็นงาน 9 อย่างดังต่อไปนี้ ตามมาตรา 6 นะครับพรบลิขสิทธิ์ปี 2537 นอกเหนือไปจาก 9 ชนิดนี้ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์จะมีวรรณกรรมก็คือพวกงานเขียนน่ะ PowerPoint นี่ก็เป็นลิขสิทธิ์ถูกไหมนิยายนะครับ สุนทรพจน์ speech ของคนดังๆคน quotation ของคนอันนี้ลิขสิทธิ์ถูกไหมครับนะหรือจะเป็นพวกโปรแกรมคอมก็เป็นลิขสิทธิ์ประเภทวรรณกรรม ถ้าเต้นได้ไหมนาฏกรรมได้ครับ ถ้าเต้นก็เป็นลิขสิทธิ์ ศิลปกรรมเป็นพระเอกของลิขสิทธิ์เลย ทีนี้ศิลปกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมก็คือพวกภาพวาดตัวการ์ตูนนะครับต่างๆ ตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเลอร์มูนเนาะหมีพูแล้วทีนี้ตัวสติกเกอร์ไลน์ ที่เราส่งหากันเนี่ย เป็นจิตรกรรมนะครับ เพราะมันวาดเป็นแอนิเมชันอันถัดไปนอกจากภาพวาดแล้วก็จะเป็นพวกนะครับพวกงานรูปปั้นต่างๆเขาเรียกประติมากรรมนะครับประติมากรรมงานภาพพิมพ์สถาปัตย์งานภาพถ่าย ต่อไปเป็นงานอินโฟกราฟิก หรือภาพประกอบ งานศิลปะประยุกต์ ทีนี้คำว่าศิลปะประยุกต์ก็เป็นอีกหนึ่งงานอยู่ในหมวดของศิลปกรรมครับทุกท่าน แต่มันเพิ่มเติมคำว่าใช้สอยเข้าไป เขาเรียกว่า ศิลปะประยุกต์ เช่น เอาไปทำเป็นกระปุกออมสินฮะเอาไปสกรีนลงเป้ เอาไปสกรีนลงโต๊ะเขียนหนังสือสำหรับเด็กอนุบาล ดนตรีกรรมงานเกี่ยวกับเพลงทุกสิ่งอย่างครับ รวมไปถึงโน้ตเพลงนะครับ โน้ตเพลงที่แต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย อันนี้เป็นดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุคือวัสดุที่ดูและฟังได้พร้อมกันซ้ำไปซ้ำมา VCD DVD นะครับนะพวกนี้เป็นโสตทัศนวัสดุหมดเลย ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาดูได้ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยอันถัดไปคือภาพยนตร์การที่คนบางคนอาจจะไปซูมของเขามา หรือเอาหนังของเขาไปเผยแพร่นะครับคือการละเมิดลิขสิทธิ์ในหนังเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่าไม่เกิน 10% ของหนังทั้งเรื่อง ถ้าเราเป็นสื่อเราจะเอาของเขามานำเสนอเอามาเป็นรอบสื่อเอามานำเสนอข่าวเขาได้ 10% ของเนื้อเรื่องนะครับประมาณ3นาทีมั้งประมาณ3นาทีแต่ต้องไม่ใช่แก่นของเรื่องนะครับไม่ใช่แก่นของเรื่องถ้าเป็นวรรณกรรมถ้าเป็นหนังสือเอามาได้ 1,000 คำ 1,000 คำนะครับไม่เกินนี้นะถ้านอกเหนือไปจากนั้นแม้เราจะเป็นสื่อเราโดนฟ้องได้นะครับนะโดนฟ้องได้นะอันถัดไปสิ่งบันทึกเสียงมีแต่เสียงห้ามมีรูปนะครับก็คือพวกเทปที่บันทึกได้แต่เสียงนะครับถัดไปครับงานประเภทนะฮะแพร่เสียงแพร่ภาพทุกสิ่งอย่างที่อยู่ใน broadcasting อะไรบ้างครับวิทยุFacebook Live นะครับนะหรือจะเป็นอะไรอีกนะ YouTube นะฮะงานแพร่เสียงแพร่ภาพนะสื่อสารด้วยวิธีการอื่นใดคล้ายๆกับ broadcasting ได้หมด อันที่ 9 คืองานอื่นใดนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่ามันจับเข้า1ถึง8ไม่ได้ เราจะโยนเข้าอันที่ 9 เนี่ยครับนี่คือความฉลาดของการเขียนกฎหมายมาตรา 6 ของพรบลิขสิทธิ์ ถัดไปนะครับ คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือใครบ้าง เมื่อกี้มีคนถามมาแล้วนะครับ ก็คือนะอันแรกเลยก็คือคนสร้างสรรค์ คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ใครสร้างคนนั้นได้ เราเป็นช่างภาพสังกัดทีวีช่องหนึ่ง สังกัดหนังสือพิมพ์ช่องหนึ่งครับ ถามว่าภาพที่เราถ่ายขึ้นเป็นของใครนะ เป็นของเราฮะเป็นของคนถ่าย แต่ต้องไปดูสัญญาจ้างก่อน ว่าเขาตกลงกับคุณว่าไงเขาตกลงว่าคุณมีสิทธิ์นะในลิขสิทธิ์หรือให้เป็นของนายจ้าง ก็เป็นไปตามนั้นนะฮะเพราะคุณเซ็นไปแล้วอะแต่โดยหลักถ้าไม่มีข้อสัญญาข้อนี้มันเป็นของผู้ถ่ายโอเคไหมครับ อันที่สองนะครับก็คือในฐานะนะครับคนที่เป็นผู้ จ้างทำของนะครับ ผู้จ้างทำของคืออย่างเช่นจ้างที่ดูความสำเร็จของงานเป็นหลักนะฮะกรณีแบบนี้จะเป็นของผู้ว่าจ้างเป็นหลักก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปดูสัญญาว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วผู้รับจ้างมีสิทธิ์ด้วยไหมก็ต้องไปดูdetail ของตัวสัญญานะครับ ผู้รับโอนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์โอนได้นะครับ โดยหลักลิขสิทธิ์จะคุ้มครองตลอดชีวิตคนสร้างบวกไปอีก 50 ปี นับตั้งแต่คนสร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย โดย basic นะครับ ถามว่าอีก 50 ปีอยู่กับใครครับทายาทไงครับ ทายาทเขาไงครับ ลูกเต้าเหล่าแดงนะฮะผู้สืบมรดกเขาสามารถสืบต่อได้นะ พอครบ 50 ปีหลังตายเมื่อไหร่ ก็กลายเป็น Public Domain คำว่า Public Domain คือใครก็ก๊อปได้นะตอนนี้ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วครับ มันจะกลายเป็นของที่สาธารณะทุกคนใช้ได้นะครับ นี่คือลักษณะของกฎหมายลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะพรบลิขสิทธิ์ฉบับใหม่นะฮะปี 2558 เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่า ถ้าเราได้ไปทำลายมาตรการป้องกันทางเทคโนโลยี ได้ไปทำลายลายน้ำของเขานะครับนะอย่างเช่นที่ผมเอามาเนี่ยผมก็อ้างอิงมติชนรายวันนะครับ ผมให้เครดิตนะมติชนรายวันเป็นกราฟิกของเขา คือมันจะมีโทษเพิ่มปกตินะครับนะจำคุก 4 ปีปรับ 800,000 สูงสุด แต่ถ้าเกิดภาพนั้นเขามีลายน้ำแล้วเราไปทำลายลายน้ำเขานะแล้วใส่ของเราเข้าไปแทน ลบลายน้ำเขาทิ้งเลยรูปนั้นนะประหนึ่งว่าเราถ่ายเอง โทษมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนะเป็น 2 ปีสูงสุดอีก 400,000ก็เป็น 800,000บวกกับ 200,000ก็เป็น1.2 ล้านแล้วอะบวกโทษเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นการกระทำครั้งเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทหลายตัวว่ากันไปยาวๆนะครับ หลายตัวเลยฮะนี่ต้องระวังนี่ก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างหน่อยนะครับ ทุกท่านครับ เอาทุกอย่างมาต้องเครดิตเสมอนะ อันนี้คืออะไรครับ รูปนะสไลด์มันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ นะครับอ่ะรูปที่จอดรถแล้วกันอ่ะผมเล่าให้ฟังครับ มันจะมีการแข่งบอลนะสมัยก่อนนะครับ ที่เราจะชิงตั๋วนะครับ ไปชิงตั๋วบอลโลก ตั๋วใบสุดท้ายกับอิรักนะครับ ช่วงที่พี่ซิโก้เป็นโค้ชของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย เรียกได้ว่าคนจะมาดูแมตช์นี้โอ้โหหลายแสนคนเลยเป็นแสนคนน่ะ ที่จอดรถที่ราชมังคลามันก็ไม่น่าพออะเพจหนึ่งซึ่งเขารักกีฬาฟุตบอลเขาเลยทำนี้ขึ้นมา ที่จุด drop off อะจุดจอดรถอะครับ ว่าคุณไม่ต้องไปจอดราชมังคลาหรอก คุณไปจอดนู่นในราม ไปจอดเดอะมอลล์บางกะปิ ไปจอดเดอะมอลล์รามสิ มีได้ตั้งหลายคัน แล้วก็นั่งรถแท็กซี่นั่งรถเมล์ต่อมาก็ได้ มันจะได้เพียงพอทำดีมากเลยครับ แล้วมีสื่อช่องหนึ่งเอาของเขาไป reference ในรายการเอาไป insert ในการเล่าข่าว แต่ no credit นะครับ ฟ้องสิครับ ถัดไปเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นสื่อเหมือนกันนะฮะ รายการหนึ่งนะครับ เขาก็จะไป on tour ที่ต่างจังหวัด schedule ก็ใส่เข้าไปแล้วว่าวันนี้วันที่ 29 พฤษภา57เนี่ยจะไปจังหวัดขอนแก่นนะ เขาก็เลยต้อง insert รูปความเป็นขอนแก่นเข้าไป ทุกอย่างในโลกออนไลน์มีเจ้าของนะครับ YouTube Google มีเจ้าของหมดเลยแต่ภาพสุดท้ายประตูเมืองขอนแก่น ริมบึงแก่นนคร พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้โห สวยงามมาก เป็นภาพของอาจารย์ท่านหนึ่งสอนวิชา photo แล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลครับ แล้วก็ถ่ายร้อยร้อยรูปมันได้รูปนี้สวยสุด สุดท้ายเอาของเขาไปใช้ไม่มีเครดิตเลยฟ้องครับ ฟ้องจริงนะฮะอันนี้ฟ้องจริงนะฟ้องจริงรายการนี้ก็โดนเรียกเงินไปหลายแสนนะครับ ถัดไปก็เวลาเราเอามาจากโลกโซเชียลนะครับ ถ้าเจ้าของแพลตฟอร์มให้ลงคอนเทนต์ได้ เราไม่ต้องไปขอบคุณเขา เราขอบคุณใคร คนอัปโหลด คนอัปโหลดก็คือตรงเนี้ย Mister Lucky Star เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฮะที่ผมวงไว้แดงๆ ตรงเนี้ยต้องขอบคุณตรงนี้ ถัดไปฮะสถานีโทรทัศน์ช่องสองช่องดังเลยครับ สื่อหลักด้วยนะ ไม่ใช่สื่อออนไลน์ ไม่ใช่สื่อรองนะ เป็นสื่อหลัก นะครับนะ เรื่องของลิขสิทธิ์ก็ต้องโดนเหมือนกันครับ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องการทำสีผมนะครับ ชอบรีวิวสีผมนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ มีคนตามเพจเขาเยอะเลยครับทุกท่าน แล้วก็สื่อสองช่องก็ไปทำสกู๊ปตั้งชื่อสกู๊ปว่าอันตรายจากการทำสีผมมัน negative กับเจ้าของคลิปปะ negative นะ มันไม่ใช่ positive นะฮะ อันตรายจากการทำสีผมอะ แล้วก็เอารูปหน้าเขามาใส่ insert ในสกู๊ป search ไปปุ๊บเนี่ยใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันก็จะขึ้นมาแรก ๆ ให้เราได้เห็นเลย เออ แล้วทีนี้พอเห็นปุ๊บก็นะครับนะเรียกได้ว่าตกใจเห็นหน้าตัวเองในทีวี โดยที่ไม่ได้มีการรับเชิญ ไม่มีการ consent นะตกใจนิดนึงก็ direct ไปหาไทย PBS กับช่อง PPTV ว่าเอารูปฉันไปใช้ได้ยังไงหนึ่งคือลิขสิทธิ์ชั้น2 PDPA กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคล คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วมัน negative กับฉัน อันนี้จ่ายค่าเสียหายไปเยอะนะครับไทย PBS นะแล้วก็ PPTV นะเราต้องระวังเนาะนะก็ลิขสิทธิ์ก็จะประมาณนี้